เศร้าแล้วแม็กแม็คโครเมื่อยพี่น้องแม็คโครน้อยยังบ่เศร้าอยู่หุ่น เก่งเนาะพี่น้องเนาะป๊าดแม็คโครรุ่นบุกเบิก <laughs> สมกับเขาซื้อแพงเนาะพี่น้องเนาะเก่งเก่ง คัก กอไผ่ก็หลายหลายพี่น้องผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อกอไผ่นี่ ไม้ไผ่หลายคัก เพิ่นลอกห้วยเนาะ ต้นไผ่มันหลายหลาย เศร้าแล้วพี่น้องแมคโครเมื่อยเนาะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าลอกห้วยปีนี้จ้ะ บ่เสร็จง่ายดอกเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ค่ะฝากช่องเจ๊นุชไงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แมคโครสองคันเลยจ้าแมคโครสองคัน เก่งมากเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เก่งเก่ง เอา จอดแล้วแมคโครเมื่อยแล้ว แมคโครเมื่อยจอดแล้วพี่น้อง จังไดเพิ่นพักเพิ่นเมื่อยแล้วจ้ะ ฟังฟังพุ่นยังบ่เซาพี่น้องบ่แม็คโครน้อยยังบ่เซา เต้าแต่ละลายเนาะ
หน้ากับเขาเล็กโอ้ยโอ้ยโอ้โหเห็นแค่เต้า เต้าคนไม่กิน ลูกตัก ลูกตักพูดแล้วกินเห็นแล้วแค่เต้า
คักเนาะพี่น้องเนาะแม็คโครดิโอ้ยคักคัก เก่งแท้ๆเด้แม็คโครนี่ มือย่างเอาย่างเอาเนาะพี่น้องเนาะ งบประมาณปีหกแปดจ้าลอกห้วยหน้าเจ๊นุชเนาะ พาพี่น้องมาดูแมคโครมาลอกห้วยเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะมาทำฝายจ้าปีนี้นะ อันนี้บุกเบิกเบื้องต้นนะคะเด้อ นาเจนุชจ้า เพิ่นมาลอกห้วยค่ะ ปีนี้นะ
ความยาวมัน ว่าจะน้อยแต่ว่า
มาถ่ายคลิปให้พี่น้องดูนะจ๊ะเนาะ แมคโครสองคันจ้ะ
บ้านนี้เขายังมาเกินเนี่ยนี่มันนอกบ้าน ว่าสบ้าน ว่าสบ้านเลยแหละว่าสบ้าน เอออันนี้เด็กทางรอบโพนี้ รอบโพ ก็เห็นลงกันแล้วมันนี่
ค่อยเห็นเขาเดียวบาทนี่
เออไม่ได้ยุ่งแล้วมันจะเก้านี้มานี่ท่านนี้อยู่ได้บ่ยุ่ง
โอ้เนาะ เออ แม่นแท้สะเอ็ดสะอาดละห้ามปุเพลอเนาะเฮ้ยเนาะ
เออเมีย
ห้ามปุเพลอเนาะเฮ้ยเห็นว่าล่ะ
ได้ยุ่งปุ๊บอันเนี้ยกินแล้ว
เออ อันทาวรนี่ไม่ได้นะรถไปไม่ได้
เราไปพูดยาง
เออ แมคโครมาลอกห้วยจ้า นาเจนุชเนาะ ถ่ายให้พี่น้องดูจ้า
เอามาทุกว่านี่ ตัดดาวนี้ ตุ้มเขาเอ็ดงูกันนะเนาะ เอ็ดโม่เอ็ดเสือเอ็ดงูนี่แหละ
ยีทางขาย
ก็เอาได้แล้วก็ทิ้งนะเอาเนาะ
เออ
พอเท่าไปเอ็ดนะ โอ้ถึงไปลงลง ไปเลยได้ลุงเฮ้ยข้าวดีครับผม เขาก็เป็นข้าวอยู่นี่ ข้าวเนี้ยก็อยู่ไป
ถ้าเพิ่มเขาเอากอไผ่ลง
นี่ครับข้าวดี เอาลงในนี้แล้วก็นู่นนู่นลง
สันเขาก็ไม่ซื้อแพงเลยเนาะ
โอ้ยเลย เมื่อไงข้างไป แล้วจะวัดวัดวัดแบบดัดมันนี่เนาะที่เดียวลงโหยลงโหยไปเจ้าพื้น โหนี่แหละ ลงโหย ยูขึ้นมา หมุนขึ้นมา ดักซอยหรือเปล่า